มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หวานมดกัด แห่แซวใบเฟิร์น ไปเฝ้าไข้หรือไปอ้อนนายณภัทรกันจ๊ะ หลังจากพระเอกหนุ่ม นายณภัทรแจ้งข่าวว่าไม่สบายแอดมิดเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน ทำเอาแฟนๆหลายคนเป็นห่วงไม่น้อยนะคะ แต่ก็แอบสบายใจอยู่นิดนึง เพราะว่าหนุ่มนายได้พยาบาลดีอย่างหวานใจ ใบเฟิร์นพิมชนกที่มาเฝ้าไข้ดูแลไม่ห่างเลยค่ะ และล่าสุดนะคะใบเฟิร์นพยาบาลพิเศษของนายก็ได้โพสต์คลิปกิจกรรม ในระหว่างที่ไปเฝ้านายที่โรงพยาบาลกับกิจกรรมการต่อจิ๊กซอว์ดูจากคลิปแล้วบอกเลยว่าทั้งคู่ตั้งใจต่อกันสุดๆ และดูจากในคลิปดังกล่าวนายณภัทรก็ดูจะอาการดีขึ้นไม่น้อยนะคะ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเพราะยาของคุณหมอดีหรือว่าเพราะมีพยาบาลพิเศษอย่างใบเฟิร์นมาดูแลอย่างใกล้ชิดกันแน่ค่ะ ด้านแฟนๆแห่แซวใบเฟิร์นกันใหญ่ไปเฝ้าไข้หรือไปอ้อนแฟนกันจ๊ะ หวานมดกัดแห่แซวใบเฟิร์นไปเฝ้าไข้หรือไปอ้อนนายณภัทรกันจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ